ราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่2 แห่งราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 4 ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และเป็นกษัตริย์รัชกาลที่2ของสยามในสมัยราชวงศ์จักรี และทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 46 ตามประวัติศาสตร์ไทย พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มีพระนามเดิมว่า ฉิม พระราชสมภพเมื่อวันพุธขึ้น 7 ค่ำ เดือน 4 ปีกุล นพศก จุลศักราช 1129 ตรงกับวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2311 เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ขณะทรงมีบรรดาศักดิ์เป็นหลวงยกกระบัตรเมืองราชบุรี ประสูติแต่ท่านผู้หญิงนาค ภายหลังเฉลิมพระนามเป็นสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี เมื่อเจริญพระชนม์ได้ทรงศึกษาในสำนักพระพนรัตน์วัดบางหว้าใหญ่ และได้ติดตามสมเด็จพระบรมชนกนาถไปในการสงครามทุกครั้ง ในปีพ.ศ. 2325 เมื่อสมเด็จพระบรมชนกนาถปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีแล้ว จึงได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร เมื่อสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถเสด็จทิวงคต สมเด็จพระบรมชนกนาถจึงได้รับอุปราชาภิเษกเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระประชวรพระโสภะอยู่3 ปี ก็เสด็จสวรรคต ในวันที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2352 ขณะมีพระชนมพรรษาได้ 73 พรรษา นับเวลาในการเสด็จครองราชย์นานถึง 27 ปี สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช กรมพระราชวังบวรสถานมงคล จึงได้สำเร็จราชการแผ่นดินต่อมา เมื่อจัดการพระบรมศพเสร็จแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ ขุนนาง และพระราชาคณะจึงกราบบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นผ่านพิภพ เมื่อวันที่ 10 กันยายน พบหนังสือฟ้องว่าเจ้าฟ้ากรมขุนกษัตรานุชิตกับพวกร่วมกันคิดการกบฏไต่สวนแล้วโปรดให้ประหารชีวิตทั้งหมดในวันที่ 13 กันยายน การพระราชพิธีราชาภิเษกจัดขึ้นในวันที่ 17 กันยายน พ.ศ.
2352 โดยย้ายมาทำพิธีที่หมู่พระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน เนื่องจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ซึ่งสร้างขึ้นแทนพระที่นั่งอมรินทราภิเษกมหาปราสาท อันเป็นสถานที่ทำพิธีปราบดาภิเษกของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั้น ใช้เป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชอยู่ ในรัชกาลต่อๆมาจึงใช้หมู่พระที่นั่งจักรพรรดิพิมานเป็นสถานที่จัดการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและใช้พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเป็นสถานที่ตั้งพระบรมศพ หลังจากเสร็จพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระองค์จึงเสด็จเลียบพระนครโดยกระบวนพระยุหยาตราตามโบราณราชประเพณี พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระประชวรด้วยโรคพิษไข้ ทรงไม่รู้สึกพระองค์เป็นเวลา 8 วัน พระอาการประชวรก็ได้ทรุดลงตามลำดับและเสด็จสวรรคตเมื่อวันพุธแรม 11 ค่ำเดือน 8 ปีวอก จุลศักราช 1186 ตรงกับวันที่ 21 กรกฎาคม พ.ศ. 2367 สิริพระชนมายุได้ 56 พรรษา และครองราชสมบัติได้ 15 ปี พระบรมศพประดิษฐานณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท และได้มีพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ เมื่อพ.ศ. 2368 ณ พระเมรุมาตรท้องสนามหลวง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้อัญเชิญพระบรมอัฐิไปประดิษฐานณหอพระธาตุมณเฑียร จากนั้นได้นำพระบรมราชสรีรางคารไปบรรจุไว้ใต้พระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร